ครับขอสวัสดีพี่น้องนักลงทุนทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับในเรื่องของ จุดเข้าซื้อที่ที่ปลอดภัยนะครับ ก็คือสามารถเข้าทำกำไรได้นะครับใน มาดูตัวแรกเลยนะครับที่ ผมเข้าในวันนี้นะครับ ก็ส่วนมากผมจะดู สแกนหุ้นเสร็จก็จะมาที่ ranking นะครับก็คือ ผมจะใช้ตัวนี้นะครับใช้ ใช้ volume นะครับก็คือที่มี การซื้อขายมากนะครับ ในในรอบห้าวันนะครับแล้วก็ ตัวนี้ก็จะเปิดตลาดมามันก็จะขึ้นขึ้นโชว์ตรงนี้ทุกวันนะครับว่าว่าหุ้นตัวไหนมีการซื้อขายมากนะครับ ส่วน volume K ก็มูลค่าก็คือเป็นหน่วยเป็นพันบาทนะครับ ตัวแรกนะครับเอามาดูตัว คอตโต้นะครับคอตโต้เมื่อเช้าก็ ถ้าถ้าตั้ง อันดับแรกก็คือ เมื่อเช้านะครับมีมีสัญญาณเข้าซื้อนะครับก็ถือว่า เป็นเป็นสัญญาณที่มีการให้เข้าซื้อในวัน วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ก็ เมื่อเช้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ติดสแกนมาเป็นตัวแรกเลยนะครับเมื่อเช้า ทีนี้ดูยังไงนะครับว่าว่าสามารถเข้าซื้อได้นะครับก็ สำหรับผม ผมจะดูของ อาร์ เอส ไอ นะครับประกอบกับ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ก็คือ ดูอย่างนี้อาจจะดูไม่ชัดนะครับไม่ใช่ว่ามีสัญญาณเข้าซื้อวันนี้เราก็ เข้าได้เลยนะครับต้อง วิเคราะห์หลายๆอย่างนิดนึงนะครับช่วยกันนะครับ อันดับแรกผมจะตั้ง time frame ที่ห้านาทีก่อนนะครับ ก็เริ่ม เมื่อเช้าเปิดตลาดเช้านิดนึงนะครับประมาณ เก้าโมง ห้าสิบห้า ห้าสิบหก นะครับก็เริ่ม ตลาดมีการเปิด ก่อน สิบนาฬิกานะครับก็ สัญญาณเข้าซื้อก็มาเลยนะครับ พอสัญญาณเข้าซื้อมาถามว่า สามารถเข้าได้เลยไหม อันนี้ก็ใช้ดุลพินิจนิดนึงนะครับ ก็อย่างผมผมจะดูตัว อาร์ เอส ไอ นะครับ อ่า RSI นะครับ ระยะที่ปลอดภัยนะครับ เวลาสายเดย์เทรดนะครับ ที่จะต้องรู้ หรือสามารถนำไปปรับใช้ได้ก็คือ อ่าดูอย่างผมตั้ง RSI นะครับ ก็คือทุกคนรู้นะครับว่าเวลาเราซื้ออ่าจะอยู่ในจุดนี้นะครับ จุดของ เจ็ดสิบ กับ สามสิบ นะครับ ที่ที่มีการซื้อขายตามภาวะตลาดปกตินะครับ ถ้าเลย เจ็ดสิบ ไปนะครับ เขาบอกว่ามีการซื้อมากเกินไปนะครับ ก็จะเสี่ยงต่อการเทขายลงมานะครับ ก็ถ้าเส้น RSI นะครับ มีสัญญาณนะครับ ที่ที่ที่ใกล้เข้ามา เจ็ดสิบ ก็อาจจะมีการเทขายนะครับอ่าอย่างเช่นจุดนี้นะครับ มาแตะ เจ็ดสิบ ปุ๊บก็ก็ย่อลงมานิดนึงนะครับ แล้วก็ซื้ออีกนะครับ เขาเรียกอ่าพฤติกรรมแบบนี้นะครับ ก็คือในทางหุ้นเขาจะเรียกว่าอ่า overbought นะครับ มีการซื้อมากเกินไปนะครับ เกิน เจ็ดสิบ ในทางกลับกันนะครับ ถ้าถ้ามันมีมีการย่อลงมาจนหลุดหลุด สามสิบ หรือไม่หลุดอาจจะมาอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็เขาเรียกว่า oversold นะครับ มีการขายมากเกินไปนะครับ ก็แต่ระยะที่เข้าซื้อได้นะครับ ส่วนมากก็จะอยู่เนี่ยในในกรอบของ สามสิบ เจ็ดสิบ นะครับ แต่ถ้าจะซื้อแบบ run trend ยาวๆ ก็จะอยู่ประมาณ สี่สิบ หรือจุดนี้นะครับ จุดนี้เนี่ยก็จะอ่าประมาณ ห้าสิบ นะครับ สี่สิบห้า ห้าสิบ ก็ถือว่าสามารถเข้าซื้อได้นะครับดูอย่างตัวนี้นะครับ ผมเข้าตอนนี้นะครับ มาเมื่อเช้าเข้าช่วงบ่ายแล้วนะครับ ก็เกือบสี่โมงก็ คือตรงนี้มันก็มันเหมือนกับว่ายังสูงเกินไปนะ ผมเลยไม่เข้านะครับ เพราะว่ามีการซื้อมากเกินไปนะครับ ก็ทำให้เราอาจจะ run trend ได้สั้นๆนะครับ สั้นเกินไปก็ ก็ไม่น่าเข้านะครับสำหรับผมนะครับ แล้วก็มาดูตรงนี้นะครับ MACD นะครับอ่าเส้นสีเขียวๆนะครับ เส้นสีเขียวๆนะครับ จะต้องอยู่อ่านะครับอยู่อยู่เหนือนะครับ อยู่เหนืออยู่เหนืออ่าจะต้องอยู่เหนือเส้นอ่า signal line นะครับ ของผมนะครับสำหรับที่ผมดู ตัวนี้ถ้าจะเข้าตรงนี้ก็เข้าได้นะครับ แต่ก็มันก็เสี่ยงนะครับ เพราะว่ามีการซื้อซื้อที่เยอะอ่าเมื่อซื้อเข้ามาเยอะบางคนซื้อมาตั้งแต่จุดนี้นะครับ ก็สามารถเทขายทำกำไรได้สั้นๆนะครับอ่าสำหรับตัวนี้เส้น MACD ก็อยู่เหนือเส้น อ่า Signal Line นะครับ ก็ถือว่า สามารถเข้าซื้อได้นะครับ ตั้งแต่เวลาประมาณเก้านาฬิกาเนี่ยนะครับ เปิดตลาดก็สามารถซื้อได้เลยนะครับ ก็ มันจะสัมพันธ์กันนะครับ ตัวนี้ เอ็ม เอ ซี ดี อยู่เหนือ Signal Line นะครับ แล้วก็ Histogram ก็จะ ออยู่ในแดนบวกนะครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับในการซื้อนะครับก็ ให้เส้น เอ็ม เอ ซี ดี กับ Signal Line นะครับ อยู่เหนือเหนือศูนย์นะครับเวลาผมผมซื้อผมจะให้ อยู่เหนือศูนย์ตรงนี้นะครับเส้นเส้นนี้แหละเส้นเหนือเหนือศูนย์มันจะปลอดภัยกว่านะครับ แต่ผมเข้าตัวนี้นะครับมาเข้าที่ ช่วงบ่ายสามกว่านะครับ ตรงนี้นะครับ จุดนี้ก็ ก็คือ ถือว่าปลอดภัยนะครับอ่าตัวสำหรับหุ้นตัวนี้ เข้าที่ เส้น เอ็ม เอ ซี ดี ก็อยู่เหนือศูนย์เอ้เหนือศูนย์แล้วก็ อ่าเหนือศูนย์แล้วก็เหนือ อ่าตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เอ็ม เอ ซี ดี คือเส้นสีเขียวตัวนี้นะครับ อ่าอยู่เหนือศูนย์แล้วก็เหนือ Signal Line นะครับของของเส้นสีชมพูตัวนี้นะครับ อ่าผมผมเข้าแล้วก็ เข้าที่สองบาทเจ็ดสิบนะครับ แล้วก็มาตั้งขาย อ่าอยู่ในเส้น R อาร์ เอส ไอ ก็ถือว่ายังซื้อได้นะครับ แต่ พอช่วงใกล้จะปิดตลาดก็มีการ ซื้อ ที่เขาเรียกว่า overbought นะครับ มีซื้อมากเกินไปนะครับ มีค่าเกิน เจ็ดสิบ ก็ สามารถขายทำกำไรได้นะครับ จุดนี้ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำสำหรับสายเดย์เทรดนะครับ ก็ สามารถไปปรับใช้ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ แนะนำสั้นๆนะครับใน ในการดู อาร์ เอส ไอ นะครับ ดู ดู อาร์ เอส ไอ กับ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับดูดูตรงจุดนี้นะครับสวย ก็ถือว่าสามารถทำกำไรได้นะครับ ก็ เดี๋ยวจะ ให้ดูในพอร์ตนิดนึงนะครับ ผมเข้าซื้อตอนสองบาทเจ็ดสิบนะครับ ก็ตั้งขายที่สองบาทแปดสิบสี่แต่ก็ขึ้นไปแตะอยู่แต่ก็ ไม่ match นะครับ ก็ ที่เราดูนะครับ สามารถเลือกเลือกดูได้หลายตัวนะครับ ตามความ พอใจหรือว่าตามที่ทุกท่านชอบเลยนะครับ สามารถสามารถดูได้นะครับ อย่าง อีกตัวหนึ่งก็สวยนะครับอ่า พี ที ที จี ซี นะครับ ตัวนี้ ผมจะใช้การตั้งเทรนที่ อ่าเทรนห้านาทีนะครับ ก็อย่างจุดนี้ก็ก็สวยนะครับอ่าดู ดูตรง RSI ก็อยู่ประมาณ ห้าสิบ นะครับ MACD ก็อยู่เหนือศูนย์นะครับ อ่าอยู่ในแดนบวก ก็ถือว่า อ่าราคา น่าเข้าที่สุดของ พี ที ที ซี ซี ก็คือประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็อยู่ที่ เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาห้านาทีนะครับ ก็สามารถ มีสัญญาณเข้าก็ถ้าเข้าตั้งแต่จุดนี้ก็ถือว่า สามารถทำกำไรได้นะครับ สี่ห้า ช่องนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับผม